คุณใหญ่กว่าที่คุณคิด อย่าขายตัวเองถูก เพราะโลกไม่เคยให้ราคาคนที่ดูถูกตัวเอง หนังสือ The Magic of Thinking Big บอกไว้ว่า ศัตรูที่อันตรายที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่คนอื่น แต่คือนิสัยชอบลดค่าตัวเอง คนส่วนใหญ่ประเมินตัวเองเหมือนของมีตำหนิ หยิบแต่ข้อบกพร่องมานั่งขยาย แล้วลืมไปว่าตัวเองมีของดีอยู่เต็มคลัง หยุดคิดแบบนั้นซะ เปลี่ยนวิธีวัดตัวเองใหม่ ลองเขียนออกมาให้ชัด จุดแข็งหลัก ห้า อย่างของคุณคืออะไร แล้วเอาไปเทียบกับคนที่คุณยกย่องว่าประสบความสำเร็จ คุณจะตกใจเองว่า ในอย่างน้อยหนึ่งด้าน คุณเหนือกว่าเขาอยู่แล้ว แค่ไม่เคยยอมรับมัน โลกนี้ไม่ได้ให้โอกาสกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้โอกาสกับคนที่คิดว่าตัวเองคู่ควร คิดให้ใหญ่เท่าขนาดจริงของคุณ เพราะถ้าคุณยังลดราคาเอง ไม่มีใครยกคุณขึ้นไปสูงกว่านั้นได้